สวัสดีค่ะ หมอนกนะคะ วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่อง ห้า เหตุผลนะคะ ที่เราไม่ควรดื่มนมวัวค่ะ ฟังแล้วอาจจะแปลกใจใช่ไหมคะ เพราะว่าคนไทยเนี่ยอยู่กับค่านิยมว่าการดื่มนมวัวเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี และเราก็มักที่จะนำนมวัวเนี่ยไปให้คนที่เรารักกินเป็นประจำใช่ไหมล่ะคะ แต่วันนี้เรามาดู ห้า เหตุผลนะคะ ว่าทำไมถึงไม่ควรที่จะดื่มนมวัวนะคะ ข้อแรกนะคะ ข้อที่หนึ่ง ดื่มนมวัวมากๆทำให้กระดูกพรุนและกระดูกหักเพิ่มขึ้นค่ะ มีงานวิจัยนะคะ ออกมาอย่างมากมายเลยว่าคนที่ดื่มนมนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงนะที่ดื่มนมมากกว่าวันละสามแก้วนะคะ จะมีโอกาสกระดูกพรุนและกระดูกสะโพกหักได้มากขึ้นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ ที่เป็นอย่างนี้นะคะ เกิดจากอะไร เกิดจากนมเนี่ยนะคะ มีแคลเซียมสูงก็จริงค่ะ หลายคนคิดว่ามีแคลเซียมสูงเนี่ยก็จะไปทำให้กระดูกของเราแข็งแรงใช่ไหมล่ะคะ แต่ว่าในทางตรงกันข้ามค่ะ การที่ร่างกายของเราเนี่ยจะดึงเอาแคลเซียมไปเป็นกระดูกเนี่ยไม่ได้ใช้แคลเซียมอย่างเดียวนะคะ แต่จำเป็นต้องใช้แมกนีเซียม วิตามินดี และแร่ธาตุอื่นๆ ที่จะประกอบกันเป็นกระดูกนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราดื่มนม เราดื่มแค่แคลเซียมเข้าไปเท่านั้นค่ะ โดยเฉพาะนมในเมืองไทยไม่ได้มีการเติมวิตามินดีเข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นนมที่เราดื่มเข้าไปเนี่ยนะคะ มันจึงไม่สามารถที่จะไปสร้างเป็นกระดูกได้นะคะ และ
มีฟอสฟอรัสสูง ซึ่งฟอสฟอรัสที่สูงเนี่ยจะดึงเอาแคลเซียมออกมาจากกระดูก และฟอสฟอรัสที่สูงทำให้ไตทำงานหนักมากขึ้นอีกด้วย จึงไม่เหมาะกับผู้ป่วยที่เป็นโรคไต
ก็เลยจะยิ่งทำให้กระดูกของเราเนี่ยพรุนหรือว่าบางขึ้นนั่นเองนะคะ และคือนมเนี่ยเป็นสารอาหารที่มีโปรตีนสูงนะคะ โปรตีนเนี่ยเมื่อถูกย่อยลงไปในหน่วยย่อยๆแล้วเนี่ยทุกท่านน่าจะเคยคุ้นเคยเนาะก็คือกรดอะมิโนนั่นเอง กรดอะมิโนเนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นกรดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราดื่มนมเข้าไปมากๆเนี่ยความเป็นกรดในเลือดของเราก็จะสูง เมื่อเลือดเป็นกรดเช่นเดียวกัน ร่างกายก็จะไปสลายเอาแคลเซียมในกระดูกนะคะ มาเพื่อทำให้ภาวะเลือดของเราเนี่ยเป็นกลาง เพราะฉะนั้นยิ่งดื่มนมนะคะ กระดูกก็จะยิ่งบางนะคะ และมีโอกาสในการเกิดกระดูกหักได้ง่ายมากขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อเราไปเยี่ยมคนป่วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ของเรา อากงอาม่าของเรานะคะ แนะนำเลยค่ะ แนะนำให้ซื้ออย่างอื่นไปให้ท่านทานนะคะ หรือถ้าจะให้ท่านกินเนี่ย แนะนำเป็นผักผลไม้นะคะ พวกบรอกโคลี พวกผักขมนะคะ และผลไม้ต่างๆ พวกนี้เนี่ยมีแคลเซียม แล้วก็ทำให้กระดูกเนี่ยแข็งแรงมากกว่าการดื่มนมไปไหนๆเลยค่ะ ข้อที่สองนะคะ ดื่มนมมากๆเสี่ยงต่อการเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจนะคะ ในนมเนี่ยเนื่องจากว่าปัจจุบันน่ะมันเป็นอุตสาหกรรมการผลิตนมใช่ไหมคะ นมที่ได้มาเนี่ยต้องผ่านการพาสเจอไรส์นะคะ ผ่านการแปรรูป เพราะฉะนั้นโปรตีนต่างๆมันจะถูกบิดรูปร่างไปนะคะ แล้วก็จะมีไขมันที่เป็น trans fat เกิดขึ้นค่อนข้างมาก และมีโอเมก้าหกนะคะ ในน้ำนมเนี่ยเยอะมากๆเลย ซึ่งโอเมก้าหกเนี่ยนะคะ หมอชะลอวัยเนี่ยก็บอกได้เลยว่ามันเป็นตัวที่ทำให้เกิดการอักเสบค่ะ มันเกิดการอักเสบทุกที่ในเซลล์นะคะ รวมถึงในหลอดเลือดของเราด้วยค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อหลอดเลือดของเราอักเสบ เมื่อหลอดเลือดของเราอักเสบ มันก็จะมีการพอกพูนของไขมันตัวอื่นๆมาเกาะติดหลอดเลือดของเราค่ะ แล้วทำให้หัวใจของเราทำงานหนักขึ้นค่ะ หลอดเลือดของเราก็จะตีบตันลงนะคะ เพราะฉะนั้นการดื่มนมมากๆ เสี่ยงต่อการเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจนะคะ มีงานวิจัยนะคะ บอกว่าการที่คุณดื่มนมมากกว่าวันละสามแก้วนะคะ เพิ่มอัตราการตายนะคะ มากถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ข้อที่สามนะคะ ที่เราไม่ควรดื่มนม ก็คือดื่มนมมากๆ เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งค่ะ หลายคนบอกว่า เอ๊ะ ดื่มนมจะเป็นมะเร็งได้ยังไง ทุกท่านทราบไหมคะว่าในน้ำนมเนี่ยมันมีฮอร์โมนเอสโตรเจนอยู่ และมีฮอร์โมนคอร์ติซอลอยู่นะคะ เอสโตรเจนเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่อยู่ในน้ำนมนะคะ และเป็น หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณอาหารที่เรากินแล้วได้รับฮอร์โมนนะคะ ซึ่งฮอร์โมนเหล่านี้มันก็จะมี receptor นะคะ ที่เต้านมนะคะ ที่รังไข่ของเรานะคะ ที่เยื่อบุมดลูกของเราในผู้หญิงนะคะ รวมถึงในต่อมลูกหมากของเพศชายนะคะ เพราะฉะนั้นการดื่มนมเข้าไปมากๆเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นการไปกระตุ้นนะคะ ทำให้เกิดเซลล์มะเร็งในตำแหน่งต่างๆได้นะคะ รวมถึงเจ้าตัวคอร์ติซอลเองเนี่ยที่อยู่ในนมวัวนะคะ มันทำให้เราเกิดการอ้วนลงพุงค่ะ แล้วก็ทำให้มวลกล้ามเนื้อของเราเนี่ยลดน้อยลงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะไปดื่มนมนะคะ ให้เราเปลี่ยนเป็นกินผักนะคะ ให้มากเพียงพอนะคะ ผลไม้นะคะ ก็จะสามารถปรับสมดุลเรื่องฮอร์โมนในร่างกายของเราให้ดีขึ้นได้ค่ะ ข้อสี่แล้วนะคะ เหตุที่ไม่ควรดื่มนมวัวก็คือทำให้เรามีโอกาสเป็นเบาหวานได้ค่ะ ในนมเนี่ยนะคะมีน้ำตาลนะคะ แลคโตสอยู่นะคะ ซึ่งไอตัวน้ำตาลตัวเนี้ยเมื่อเรากินเข้าไปเยอะๆเนี่ยมันก็ทำให้เกิดภาวะน้ำตาลในเลือดสูงนะคะทำให้ร่างกายทำงานหนักอินซูลินทำงานมากยิ่งขึ้นนะคะ เขาบอกว่าในน้ำตาลในนมหนึ่งแก้วนะคะ เท่ากับน้ำตาลในน้ำอัดลมครึ่งแก้วค่ะ เราคิดดูสิคะว่าถ้าวันหนึ่งเราดื่มนมเข้าไปมากๆเนี่ยเราก็รับน้ำตาลมากเกินความจำเป็น ข้อสุดท้ายค่ะคือข้อที่ห้านะคะ การดื่มนมมากๆทำให้เกิดการแพ้ค่ะ เพราะการดื่มนมเยอะๆเนี่ยนะคะ ร่างกายของเราเนี่ยมันไม่มีเอนไซม์ในการย่อยนมนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ดื่มนมเยอะๆ ก็จะทำให้ผิวเนี่ยไม่สวยนะคะนะทำให้เกิดตัวยีสต์เนี่ยเขาทำงานมากผิดปกติไปนะคะ ก็จะมีอาการตกขาวได้นะคะ แล้วก็จะทำให้เซลล์เนี่ยนะคะดูเหี่ยวนะคะทำให้ดูแก่กว่าวัยนะคะ เพราะฉะนั้นในใน วงการแอนไทจะบอกว่ายิ่งดื่มนมมากๆก็คือยิ่งแก่นะคะเซลล์ก็ยิ่งเสื่อมลงไปนะคะเพราะฉะนั้นนี่นะคะก็คือหลักๆก็คือห้าเหตุผลนะคะที่เราไม่ควรที่จะดื่มนมนะคะ เราควรที่จะหันมาดูแลตัวเองอ่าด้วยการกินผักแล้วก็ผลไม้นะคะซึ่งจะเสริมแคลเซียมที่ดีและร่างกายสามารถดูดซึมได้พร้อมกับการทานวิตามินตัวอื่นๆค่ะหวังว่าคลิปนี้นะคะจะได้ประโยชน์กันทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ